ในข้อสอบข้อที่1เนี่ยสิ่งที่มันสำคัญ ฟังนะหลักการ สิ่งนั้นมันต้องพยายามกล่าวซ้ำกล่าวย้ำกล่าววนครูวิติเรียกว่า เรื่องเดียวกันครับ สำคัญเราต้องดูจากเรื่องเดียวกัน นะครับประเด็นที่มันกล่าวซ้ำกันประเด็นที่มันกล่าววนวนวนใช่ไหมลูก สำคัญดูเรื่องเดียวกันเฮ้ยสำคัญดูเรื่องเดียวกันคำว่าเรื่องเดียวกันคือไม่จำเป็นต้องเขียนข้อความเหมือนกันเป๊ะแต่ขอให้ความหมายเดียวกันความหมายสื่อถึงกันได้นั่นแหละครับเขาเรียกว่าเรื่องเดียวกันนะฮะ อ่านโจทย์ปุ๊บดูข้อความปุ๊บ เจอเรื่องไหนซ้ำกันขีดเส้นไว้เลยและเอาเรื่องนั้นมาดูตามตัวเลือกนะครับตรงตัวเลือกไหนตอบเลยลูก นั่นคือคำตอบแน่นอน 100% นะฮะ คุณพิธีขาถ้าเกิดหนูอ่านแล้ว มันหาเรื่องเดียวกันเรื่องซ้ำกันไม่เจอเลยอะนะครับคุณพิธีหนูต้องใช้หลักการไหนต่อ ไปต่อครับ ดูตัวเลือก ตัวเลือกที่เป็นใจความสำคัญตัวเลือกนั้นมันต้องตอบได้อย่างครอบคลุมและพอดีที่สุด ขอรบกวนน้องๆจดตามนิดนึงนะลูกนะ นะครับตัวเลือกนั้น ครอบคลุม ขอบคุณนะครับทุกคนเลยที่ตั้งใจอ่ะคำว่าครอบคลุมหมายความว่าหนูอย่าไปตอบตัวเลือกที่มันกล่าวแค่แบบ สั้นๆหรือกล่าวถึงแค่แง่เดียวหรือจุดเดียวอะลูกไม่เอานะคะ ใจความสำคัญโอ้โหกล่าวถึงประเด็นหลักๆหลายๆประเด็นเลยแต่เวลาตัวเลือก มีแค่แง่เดียวส่วนเดียวเล็กมากเลยตัดทิ้งไปเลยลูกอย่าไปตอบแบบนั้นหรืออย่าไปตอบตัวเลือกที่มันกว้างจนหลุดประเด็นหลุดจากเนื้อหาที่มันยกมาให้เราอย่างก็ตอบไม่ได้ต้องตอบที่ครอบคลุมพอดี นะลูกนะ โรงเรียนปิยมหาราชารายของเรา ใจความสำคัญครูให้เลือก2ตัวเลือก 1ระหว่างเป็นโรงเรียนที่มีสีประจำโรงเรียนเป็นสีฟ้าชมพูกับเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพนะประจำจังหวัดนครพนม1หรือ2สำคัญใจความสำคัญคืออะไรเร็ว1หรือ2สีประจำโรงเรียนหรือมีคุณภาพประจำจังหวัด ต้องตอบคุณภาพลูกใช่ไหมครับที่รักเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะมันคลุมหมดแล้วอะคลุมคุณภาพการเรียนการกีฬาคุณธรรมนักเรียนสถานศึกษาผู้บริหารคณะครูใช่ไหมถ้าเราตอบสีมันเป็นแค่ประเด็นของสีมันแค่เล็กนิดเดียวถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องตอบให้มันคลุมประเด็นได้พอดีหนูจึงท่องตามครูวิติว่า